สวัสดีสบายดีสวัสดีเอฟซีเบิร์ตสุขสุขคนเนาะพี่น้องวันนี้เราพบกับบาสุกจากสองบาราคนอินดีพี่น้องเห็นบ่อขางล่างน,นั่นวันนี้บาสุกมาอยู่ที่บ้านน้ำแทงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบาสุกปีนกล่องกันปีนกล่องขับล้างก็เป็นแังสีแจง่งดีเนาะวันะนี้บาสุกมาที่บ้านน้ำแทงเนาะเพราะว่าอ่าซาดินชวนมากินบักตาลเนานะพี่น้องพอดีบาสุกกัแซด่ดชวนใชนะ่บาตุยเนาะว่าเออมาไปกินตาลไป อากับบัยสองคนสวัสดีพ่อยน์พี่น้องปต่ยากยากธรรมศาสตร์ขาก็ดีพี่น้องเดี่ยวประสบคือโดนมาพร้อมแล้วเหมือนอยากจะมาบินพี่น้องมือผู้สาวผู้สาวอยู่ข้างหน้าสามคนพี่น้องสี่ปะสี่คนเนาะยังไม่ดิบบัตรเยสาวอย่างข้างหน้าเนาะตายตีผู้สาวถ่ายตี ย่างวไว้แท้เจ๊พูดสาวขึ้นันนี่ให้กินนี่แกพูดสาวขินมาตานให้กินจะ่าสำไรเด้อยางหาย่างกลัไปนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เขาเขากำลังย่างออกไปหน้าเนาะมาจากบักน มาน้ำแทนออกไปหน้าครัจ,รจ,รจร้ะจับยูไส้เนาะมาเที่กับเบื้องนหน้าอยู่เมืองใดฮะยังมาไกลเติบเลยไปอี้ตัวพอข่อยไปค้าแต่ว่า,วานหน้าไฟนี่แม่นบ่มาทน่นมาทน่าทนแม่นบ่นี่านาต,ตวยวายแล้วตต่อวะกกำลังเครื่อง ตัวเองคิดจะได้ตัวเองอย่างตามขนาดกันแต่ตอนนี้เรากำลังจะลุยน้ำนะท่านผู้ชมอะไรขามหัวขามห้องนะผู้สาวผาลุยเราเหมือนนี่ cô bảo tạm quần sao Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không มาไลยหองเถอะเนาะมีคุ้มจิ <t <t uh ๋วจิ๋วน้ำไหลมากจะส่ายเยมีแต่ตอนฝนตกนะบอาที่นองเอ้ยฝตกไหนจะถ่ายบ่งด้ว ว่ามันเป็นสินนะมัจะสิว่าว่ามันเป็นเจไดอยู่หม่องใดอยู่เจไดของหมู่บ้านนะเป็นหอดคือไก่แท้เป็นตะม่วนยล้อแกนพี่น้องใช่ไหมสมรสาดีอันนี้เดี๋ยวหอดแล้วหอดแล้วบรเตุโอ้อกบตกตานผม ถึงกบบักตานแล้วลุกฝกไว้ตอนนี้มีคนเห็นเห็ดปวกนะท่านผู้ชมอู้ลายไปเดี๋เด้เห็นเห็ดส้มใจเลยเข้ใจป้ะเขใจอยู่ <c ười> หันเห้ดห่อเก็บใครอยู่ด็ <c ười> อกเก็บทำไอะล่ไปคนเก็บบ่บ่ให้เราทคนไปเก็บโอ้ออกลายเนาะ ีเียเงียนี่พวกแนพอมไหมพี่นนองออกข่างสวนเลยเนาะแหนมฮตี้เจาก็ดีมึงสาวเซเว่นนนี้อาจะเ่วดเผาเซเว่นหรออะไรหักวันออกเลยฮะนี่ดอกง้าวเดี๋ยคือบุคคอาหาวันเนี่ยโหโหเอาสียดาหักวันเนาะว่าเตยแต่ดอกเกด เที่ลงเฟซบุ๊กเดี้ไสิอันนรับตอนได้เฮ็ดนะทาผู้สมไปสิหาเมื่อีหาเมื่อี้ผู้เป็นคนเห็นสาวคนสาวคม้เนกาเหน่นึงอาเอใหญ่นาะบ่เขาบอกยอเขาเป็นเฮ็ดบ่ ความมามันออกนะอา้าวสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องนะเนาะอ่อเยดาบาซุกเด้อพี่น้องเด้อบาซุกขึ้นกกใหม่บ่ได้ดีกกตาลน,นี่แหละขันกกใหม่แนวอื่นเพราะว่าย,ยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ากกตาลกับกกเผานี่บาซุกย่อมแหละขึ้นบ่ได้ดีแต่ว่าน้องเราเก่งอีดีเนาะที่เราขึ้นให้กินพี่น้องเอ้ยเบิ้งติ๊บว่ตีตนละ อีต้นนะอีต้นขึ้นบ่ได้พี่น้องเอยเห็ดจะได้ซะใน้ใจให้อ,อีต้นอีต้นอีต้นเรื่องเนี้ยติ๊กผูคุณยิ่งมาขึ้นอันนี้กินเนาะซับอยู่ปัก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 ปก,ปก,ปกอืมอ่ะส้มความเก่งของเราไปซะน้องพี่นอนะ้องเนาะพร้อมกับเสียงพิ้นจากอาจารย์ทองเบสทับถนน บังเดอบังเสียนแล้วบังต่อปลาที่ต่อเ่อเาน้ำมาเลยมาเบิ่งขาเจ้าจข้นแก่ึ้นาอยตัท่านแก่นะมันถือเอาสื่อๆุดทีมึงว่าจะตนหมนเลยเด้อพลาเพิ่งตยปลาเป็นซ้ำเมืองคน ตอนนี้ว่าซูบผาออกตันเนาะหยาไอ้ก็หายก็ได้าหากินน่าเป็นผาเขาขึ้นมาได้แล้วเขากะได้มาผ่าเนเหเนาะไรเนที่จะได้ว่าคนนคนอเยสิหายะตัวถามสื้อกยหายไหมด้วะ ท้า่อยเป็นอีนึะต็กี้ผ้าก็เป็นนั้นหนักมากอุณนี้พาเป็นเลยไปเจอเดชื่อพื่อด็ารองพาเพื่อนหมาบูคือกันบ่เวะจะแดงว่าต้านต่ระบายนี่บ่คือกันเนาะพาพาที่ไา

ดีหม้อข้นนี่จิ้มไปเลยสบายสบายตาตาโอ้เขี้ยวว่ะเดี๋ยวมือเขี้ยวมือจริงๆนะท่านผู้ชมถ้าเล็บขาดที่แสดงว่าขาดเขาดเพรแต่นิ่งกไปเล็บบนีืบดเล็บอย่างนีเล็บขาดกับกนกนบดเต็มซ้าที่สอง

น้ำกบวเหี้ยเอาคอมเนต์ต่อแกก็้องเหียนะอะไรบอยังตัวเอาเอานอกันนะหาลอนามลี้กูแตก้าอันนี้โมแตกพรูร้ผาเขาแห้ง

ขนสากไปเหตุตกขึ้นสาเปิว้เปิม้าแนไปยางดีได้เพื่นมันเเสามันบ่ปูนี่มีปูวเสียหนาเอสียหนามเสามาให้เขาจะขึ้นทางนางนไปหนีกกานนไปหนีก็มีไฮเด็กะมันกัสีมี่ทงหน้าเด็กไปอีกแล้วบ้านนโขงมั้ง ไปใส่ทะวันโคมบ่ใกล้ๆเะมันกสั่แ่วงดผูดอน่นี่ไดยังว่าส่วนมาเสียดาาว่าผู้เฮาผู้ย่านสิหามานําเพิ่นไผีด้ไปเียอยู่นสิดน้องก็เบา เ็ดกจจ้าเก็บพ่นจับหนอ๊มือได้จับ้จับาแตกินไข่มันแบแบแบขี้เกียจขั้นขาดอกิ่บ่กินวะต่ิสิไม่ได้ซื้อหูแฉบมกินไม่ได้จะหูรแบบ่กรโสนิันเดชข้าวหมกคันเด้บ่จักหกเนหมึกหรือหอยกินมากินอีๆส่นรอ ยังปวดตัวปวดาอแน่เน <ố> ี่ยดี่าสิแล้วคิดมาให้กันจบสีเออแบ่เอาไปุงยาเมั้่เาไตวก็มสัตเลยแ่ฉีสอะเนาเริเรายตายวาุงยาเลยนะเน่ายมาบ้านกงกั้วกองทงหม่ได้ยินได้เสียงแลี่ยไมสิเสียงยังกา ก็อีซาอการเนี่ยอะไรอันนี้มันกำงอยู่หรนอยู่ด้วราสุกกูนักมีอาเซียนหลังคาอะไรกูนัมาฟัาแกเากูเดียวไอ้ตัวจะมาไอ้สุกบอกเพื่อใครเก่ากลางกันกินกินกินนะครับส้มเบอน โรานจับหทุกหมทุกงหลังจากกินมักตาลแล้วพี่น้องผู้ชาสเพ้าขึ้นไปป้าบักน้าบรรยากาศค่อยๆมากแต่บัรยากาศนี่นะัดดีพี่น้องเลยเก็เทนตะขาตะกี้เล นึกถึงชีวิตวัยเด็กยู่ทั้งอยู่ทั้งดงแ,แบบนี้เนาะแม่นบ่กางดงอยากบินโดนขึ้นไปสูงๆอยู่พี่น้องจะว่ามันลมแห้งเนาะน้องเออยมันมีลมโดนบาสุกข,ขึ้นบ่ได้ขึ้นได้แต่บสัสูงิ0กว่าเมตร มีเห <ane> ็ดพอปะวะอย่างแถวนี้นี่นี่วะนี่หาเพิ่งหันเห็ดพอเห็ดพออะอยาเห็ดพออยู่เลยะของหงาหรใช่หอมหงายเหรอ นกคือเพงหน้ามองข้ากินปลาก่นนะตอนนี้เขาทิย่ยางไปนันะพี่สาวพาไปโอ้พ่สาวพาเอายางปลา่น้องเลยตอนนี้เขากำลังย่างขึ้นนั่นน่ะเนาะ Tiền khoại Khoại không đồng ทางซึ่งเนี่ยพี่น้องเป็นสวนไม้ซักบ่เป็นไม้ซักไม้ซักายขนาดฮ่าตัวเองตัวเป็นเคยแ้กเนี่ยนีโอ้วนีอีอะไรอู้หดปวฮดปฮดปฮดปวกเด้ฮดปอ้า จุตัวไรเนี่เห็ดปวกตัวนี้แม<น>่นนี่เห็ดปวกแม่นตอนนี้ออเอาฮะจะขายมันดอกสำพาเฮือนไ,ได้หน้นาปลส้นาเห็ดปวกจีนเห็ดปวกจีเก,กินมาได้วะกินให้าบังนิดดิได้เห็ดปวก,กป่ะป ไปใช้ต่อนี่ไปซ้อมมักนาปักซับปรดอันเดียวกันมามหลอกป้าลให้นีบัดนี้แล้วคือบุกอืม เถอะน้นองไป่น่องจะไปทำตีล็เลย <laughs> ไปไปไปทำโฮมขึ้นมาหลินี่ซื่อเนาะส่วนันเราขาดอยู่ได้พี่น้องนี่บักอ่าเราปลูกบักมี่บักมอหิมะพานลายยางเนาะเราปลูกบักนัดกับมี่ไปดิบักนัด,ม,นดมันปลูกได้เบิดแทนปลูกบักทุเรียนกับได้ได้นน่

นซาลาวันนะฝากได้ด้วยควพี่น้องฝากข่อน้ำเด้อฝากข่อน้ำเด้อดิไปนี่มกินได้แล้วนี่ตเพียงแ่เออตังสันเนี่ยตัวตัวตัวกูพันไปกกมันสับปลัง คั้มเลยกับผ้ากันยางเมื่อเทำไมพี่น้องมาผมไม่ยางเมื่อนี่มันกินหมากตาแบกเมื่อกินอยู่วะเนาะต้องหันหนามากมึงหันบริยาคเข็นมึงดอกเข็นทั้งทั้งหน้าหละเข็นเบ็ดหี้ละผ้ากันแดดหักตาเมื่อแล้วบอกไกลๆเติบเรื่นี่พี่น้องไงสร้างที่หอดบ้านนี่ หัวบัดจักกิโลเดียวบินโดนขึ้นไปว่ากาบินยู่บด่ดนได้ประสบบินโ่อนอะเอออ่ะไายแล้วบัดนี้ตกคุ้มลม่อมัดซองมอหาร่น <laughs> ้ำเย็นเน,ะนาะน้ำฝนตกใส่แต่ว่าดีวยว่ามันมีตลอด <laughs>